มีของชิ้นหนึ่งทุกบ้านลุงช่างเชื่อว่าตอนนี้ต้องมี และเป็นของอย่างหนึ่งที่ลุงช่างชอบซื้อมาก ไม่เคยพออย่างนี้ดีกว่า สิ่งนั้นก็คือปลั๊กพ่วง หลายคนต้องเหมือนลุงช่างที่ชอบซื้อปลั๊กพ่วงมาก หรือว่าชอบหามาเก็บไว้ แล้วก็แปลกนะ เวลาจะใช้มันมักจะไม่พอ แต่ว่าปลั๊กพ่วงมันก็มีข้อที่ต้องรู้มีประเด็นที่ต้องใส่ใจ เราเคยได้ยินคำว่าไฟไหม้เนื่องจากไฟฟ้าลัดวงจรถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำความรู้จักเรื่องของปลั๊กพ่วงกัน ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ ข้อแรกที่เราต้องรู้ต้องดูนะครับ เนื่องจากเราไม่ใช่ช่าง เราคุยกันแบบไม่ใช่ช่าง เราไม่ใช่ช่างไฟ เอาไปทีละข้อข้อแรกนะครับ ต้องมีคนกลางมาช่วยเราดู นั่นก็คือต้องมีมอก.เราต้องมองหามอก.ครับที่ป้ายฉลากผลิตภัณฑ์ แต่ระวังให้ดีนะครับมอก.ของปลั๊กพ่วงที่ถูกต้องเนี่ยมอก.คือการออกรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับ เราเรียกง่ายๆว่ามอก.เนี่ยของปลั๊กพ่วงเขาจะมีรหัส 2432-2555 อันนี้จะเป็นมอก.ของปลั๊กพ่วง แต่ระวังให้ดีนะครับ บางอันเนี่ยถ้าไม่ใช่อันเนี้ยถ้าไม่ใช่เลขเนี้ยมันจะมีมอก.อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นมอก.ของสายไฟอย่างเดียว บางเจ้าอ่ะเอาแค่มอก.สายไฟมาไว้ ซึ่งจริงๆไม่ใช่ เพราะมอก.ชุดเลขของปลั๊กพ่วง 2432-2555 เนี่ยเขาออกครอบคลุมชุดสายไฟรางปลั๊กเต้ารับเต้าเสียบสวิตช์รวมทั้งดูเรื่องแรงดันไฟฟ้าด้วยหมายความว่าเป็นมอก.สำหรับชุดปลั๊กพ่วงทั้งชุด เพราะนั้นเวลาดูมอก.ดูให้ถูก อันที่2ที่เราควรจะดูเรื่องของคุณภาพก็คือเรื่องของตัวพลาสติกที่เอามาทำเคสฝาครอบต่างๆเนี่ยมันเป็นพลาสติก เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเวลาถ้าเกิดมันเกิดเหตุที่ไฟเกินกำลังมีความร้อนเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยถ้าพลาสติกตัวเนี้ยผิดประเภทเนี่ยมันจะไหม้มันจะติดไฟได้ง่าย ซึ่งถ้าเราไม่อยู่บ้านอันนี้แหละเป็นสาเหตุ แต่ถ้าเป็นพลาสติกที่เหมาะสมที่นำมาใช้เนี่ยมันจะไม่ลามไฟ แล้วมันควรจะมีความทนความร้อนสูงด้วย ทีนี้วัสดุที่ถูกต้องคืออะไร วัสดุที่ถูกต้องเนี่ยต้องเป็นวัสดุที่ทนความร้อนได้สูง ไม่ลามไฟ เป็นพลาสติกคุณภาพสูงนะครับ มีมาตรฐาน UL 94 นะครับ อย่างเช่นพลาสติก ABS พลาสติก AVC นะครับ หรือโพลีคาร์บอเนต ซึ่งพวกนี้จะไม่ลามไฟ เกิดเหตุก็จบที่ตรงนั้น อย่างน้อยไม่ลุกไม่ลามก็ save ชีวิตและทรัพย์สินของเราได้ อีกอันนึงปลั๊กพ่วงต้องมีสายไฟสำหรับไปเสียบเข้ากับเต้ารับที่บ้านถูกไหมครับ เพื่อจะจ่ายเอาไฟมาแล้วค่อยมาจ่ายเข้ารางปลั๊ก ปลั๊กพ่วงที่มีมาตรฐานเนี่ยตัวเสียบตัวหัวเสียบต้องเป็นชนิดที่มี ground ก็คือเป็น3ขาถ้าภาษาชาวบ้านบอกต้องมี3ขานะครับ เพราะว่าจะต้องมี ground ถึงจะเรียกว่าเขาเรียกมี safety ที่ครบถ้วนบริบูรณ์นั้นเวลาซื้อก็ดูตรงนี้นิดนึง แต่แอบบอกนิดนึง อาจจะมีบางประเด็นที่ปลั๊กเขาโอเคมี3ขามา แต่บังเอิญอะไรนะเต้าเสียบที่บ้าน ไม่ได้มาตรฐานมี2เป็นขาแบน2ขาก็กลายเป็นว่าที่บ้านเราไม่ได้มาตรฐานเราอาจจะต้องไปปรับปรุงเต้ารับที่บ้านเรานิดหนึ่งเพื่อให้มันเป็นมาตรฐานที่ปลอดภัยกันทั้งชุดเลยนะครับอีกข้อหนึ่งข้อที่4นะครับนี่เข้าไปข้างในละเสียบปลั๊กปุ๊บลงไปเนี่ยเสียบขาลงไปเนี่ยในรูที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันก็คือตัวที่จะต่อเชื่อมตัวไฟฟ้าแล้วใช่ไหมครับมันก็จะเป็นตัวขั้วสัมผัสละทีนี้ขั้วสัมผัสมันก็จะมีใช้กันอยู่3แบบเอาแบบที่แย่ที่สุดก่อนที่ไม่ควรใช้นะครับก็คือแบบปลั๊กถูกๆเนี่ยเขาจะใช้เป็นเหล็กชุบสังกะสีอันนี้คือไม่ดีไม่ควรใช้นะครับกลางๆขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นทองเหลืองแต่ที่แนะนำนะครับไหนๆจะซื้อแล้วเพิ่มสตังค์อีกนิดหนึ่งนะครับดูนิดนึงเอาที่เป็นทองแดงดีที่สุดมีการส่งผ่านกระแสไฟที่ดีไม่สะสมความร้อนนะครับก็ลดความเสี่ยงในการเกิดไฟไหม้ข้อที่5ปลั๊กพ่วงที่ดีควรจะมีเบรกเกอร์มีวงจรตัดกระแสไฟฟ้าที่เกิดหรือจะควรจะมีเรียกว่ามีฟิวส์มีอะไรต่างๆและที่สำคัญนะครับถ้าเราสังเกตที่ปลั๊กพ่วงสมัยก่อนออกมาใหม่ๆปลั๊กพ่วงจะไม่มีสวิตช์ปิดเปิดก็คือเป็นรางปลั๊กมาก็อยากเสียบก็เสียบเลยเสียบแล้วก็คาไฟก็จะเดินตลอดเหมือนแค่ตัวมาเอาสายมาเส้นหนึ่งแล้วก็มาแยกออกเป็นหัวปลั๊กให้เรา 3-4 ปลั๊กแล้วแต่เราซื้อแต่ปลั๊กพ่วงที่ดีปลั๊กพ่วงที่มีมาตรฐานปัจจุบันเนี่ยควรจะมีตัวสวิตช์ควบคุมมี 1 มีเบรกเกอร์ลุงช่างพูดไปแล้วควรจะมีสวิตช์ปิดเปิดเพราะอะไรครับโดยพฤติกรรมของเราอ่ะย่อมยอมรับกันตรงๆอ่ะเราไม่ค่อยจะไปชักปลั๊กพ่วงออกหรอกเวลาเลิกใช้งานหรือไม่อยู่บ้านเราก็จะเสียบคาไว้เราเสียบสายทีวีเราก็ถือว่าเราปิดทีวีแต่เราเสียบสายทีวีเราเสียบอยู่ไฟยังเดินอยู่นะครับไฟยังเลี้ยงทีวีอยู่นั่นหมายความว่าวงจรต่างๆยังทำงานอยู่ความร้อนยังเกิดขึ้นแต่การที่มีสวิตช์ควบคุมนะครับอย่างน้อยเราไปตัดที่สวิตช์นั้นนะครับเราขี้เกียจไปดึงสายปลั๊กพ่วงก็อย่าขี้เกียจมากไปกว่านั้นอย่างน้อยไปกดสวิตช์ได้แปะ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 ไม่ใช้อันไหนปิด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 ก็เป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับปลั๊กพ่วงของเราอันที่6นะครับดูฉลากนิดนึงเวลาซื้อปลั๊กพ่วงนะครับควรจะมีข้อกำกับตัวเลขกำกับที่เกี่ยวกับเรื่องของโหลดเรื่องของแรงดันไฟฟ้าอย่างเช่น220 โวลต์ 2,500 วัตต์ 10 แอมป์นั่นคือโวลต์ก็คือเป็นไฟบ้านเราเราต้องรู้นะครับ220 โวลต์นะครับเข้ามาขายถูกๆซื้อมาไม่ดูปรากฏว่าเป็นของต่างประเทศอย่างเงี้ย110 โวลต์อย่างเงี้ยมันใช้กับแรงดันบ้านเราไม่ได้นะครับบ้านเราคือ220 โวลต์ 2,500 วัตต์คือกำลังไฟที่จ่ายให้ได้นะครับให้กับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยต้องไม่เกินรวมกันไม่เกิน 2,500 วัตต์วัตต์น้อยก็แสดงว่าสายจะเล็กทองแดงอะไรต่างๆในจะเล็กตามถ้าเราใช้โหลดเยอะๆเราก็ควรจะซื้อที่คุมวัตต์ไว้สูงๆนะครับแอมป์ก็เช่นกันนะครับถ้าจ่ายกระแสได้เยอะเราก็มั่นใจได้ว่าโอเคเสียบไปแล้วตั้ง5รูแอมไม่เกินนะครับยังอยู่ ในขอบเขตที่เขาให้ใช้งานได้อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถดูได้ที่ฉลากผลิตภัณฑ์ข้อ 7 เรื่องเล็กๆแต่อาจจะไม่เล็กสำหรับคนที่มีลูกปลั๊กพ่วงที่ fully <laughs> เรียกอะไรล่ะมาตรฐานสมบูรณ์แบบเนี่ยจะมีม่านม่านนี่คือ งงมีม่านนั่นเลยเคยเห็นไหมครับที่มันมีพลาสติกชิ้นเล็กๆปิดอยู่อะครับเวลาเราดึงปลั๊กออกแล้วมันก็จะปิดรูนะครับปิดรูกันฝุ่นกันอะไรแต่จริงๆเนี่ย ตัวสำคัญที่สุดคือมันกันเด็กเวลาจะเอาชอบเอานิ้วไปจิ้มนะครับเด็กที่เขาไม่รู้เรื่องเขานิ้วไปจิ้มตามรูตามอะไรนิ้วเขาเล็กนะครับก็อาจจะทำให้เกิดเหตุที่เราไม่อยากเกิดได้การมีม่านนะครับก็ช่วยได้ก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะคิดไม่ถึงแต่ถ้าบ้านใครมีเด็กเล็กลุงช่างก็แนะนำว่าพิจารณาตรงนี้นิดหนึ่งมันไม่ได้เพิ่มกี่สตางค์หรอกครับการที่เราซื้อของที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งแล้วป้องกันเหตุได้นี่เป็น7ข้อที่ควรจะรู้นะครับมาปิดท้ายกันแบบนี้สิ่งต่างๆลุงช่างก็บอกไปแล้วว่าต้องดูอะไรมั่ง 6-7 ข้อนะครับแต่มันมีสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งต่อให้เราได้ปลั๊กพ่วงที่ได้มาตรฐานมาแค่ไหนมีกำลังที่ดีแค่ไหนครอบคลุมการทำงานที่ดีแค่ไหนก็ต้องรู้ว่าปลั๊กพ่วงมีขอบเขตการใช้งานเราไม่ควรจะเอาปลั๊กพ่วงไปใช้กับอุปกรณ์ที่ต้องการกำลังสูงๆเช่นตู้เย็นพวกไมโครเวฟพวกอะไรที่ใช้กำลังไฟสูงๆของพวกนี้ควรจะมีปลั๊กเดินไปเลยใกล้ๆเขาแล้วก็แยกใช้ตัวใครตัวมันไปเลยเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องอะไรต่างๆที่มีกำลังไฟสูงข้อแนะนำคือก็ไม่ควรจะใช้กับปลั๊กพ่วงปลั๊กพ่วงก็ควรจะใช้กับอุปกรณ์ที่มีกำลังไม่สูงชาร์จโทรศัพท์ทีวีวิทยุพัดลมอะไรประมาณนี้ยังพอได้แต่พวกไมโครเวฟมันเนี่ยไม่ค่อยแนะนำยิ่งถ้าคุณมีไมโครเวฟมีเตาอบและดันไปเสียบปลั๊กพ่วงเดียวกันนะครับโอ้โหอันนี้ขอร้องเลยมันไหม้จริงๆนะครับมันไหม้จริงๆนะครับพวกอุปกรณ์ในครัวที่ใช้ไฟสูงๆเนี่ยควรจะเสียบปลั๊กที่ผนังเลยเราเดินไฟไว้ให้พอเลยนะครับแล้วแยกเต้าไว้ให้พอเลยไม่ควรจะเอาปลั๊กพ่วงไปใช้กับพวกนี้นะครับสำคัญมากนะครับทิ้งท้ายกันให้แบบนี้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตในทรัพย์สินนะครับเราจะได้มีความสุขอย่างน้อยบางทีเราก็ไม่ได้ปิดไม่ได้ดึงปลั๊กพ่วงตลอดหรอกแต่อย่างน้อยออกจากบ้านไปแล้วนึกได้ว่าไม่ได้ปิดปลั๊กพ่วงแต่อย่างน้อยยังใจชื้นว่าเราซื้อของที่มีคุณภาพมาใช้ยังอุ่นใจได้หน่อยไม่ต้องมานั่งเสี่ยงเวลาเราหลับเราก็หลับได้สบายขึ้นเพิ่มเงินอีกนิดเดียวแลกกับความปลอดภัยสำหรับลุงช่างคุ้มครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ